แกเป็นใคร
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมา ทำอะไรนะทำประกันออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไง การเคลมประกันนะ ไม่ใช่ว่าทำประกันเคลมประกันออนไลน์ เมื่อวานเอารถไปทำทะเบียนเสร็จแล้ว วันนี้ก็ เอา รถไปเคลมประกันทำอาบน้ำใหม่รอบคันนะครับ พอเราโทรไป ธนาคารนะครับ
อ่าเดี๋ยวประกัน
อ่าประกันประกันปุ๊บเราก็จะได้อ่าอะไรนะ
ลิงก์
ลิงก์นี้มานะครับ เราก็กดลิงก์นี้ไปแล้วไงต่อ
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไง
อ่า พอกดไปแล้วนะครับ เราก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วเราก็จะวีดีโอคอลการเคลมประกันกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการเคลมนะครับ
อ่า อันนี้เราก็วีดีโอคอลกันนะครับ พอวีดีโอคอลเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายจุดที่จะเคลมนะครับ ทางนู้นเขาจะแคปหน้าจอ รถเรานะครับ แล้วก็ส่งเรื่องให้เรา แล้วก็นัดวัน เข้าทำที่อู่นะครับ เนี่ยขั้นตอนก็มีประมาณนี้ครับ ลองดูนะครับ เป็นการเคลมง่ายๆ โดยออนไลน์นะครับ ไม่ต้องไปเอง ไม่ต้องมีคนมา ถ่ายรูปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆจะเอามาให้ดูใหม่ครับ